สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า แนวทางของวันพุธ วันที่9จากเดือน7 2568จากเดือนกรกฎาคมจ้า สำหรับผลลาวพัฒนาของวันที่7เดือน7จากวันจันทร์ สูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเด่นวิ่งรูด2ตัวจะเด่นชุดเด่นให้เด่น4กับ9กันเด่น2จะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮา สำหรับผล6ตัวเข้ามา7 2 2 0 6 6สำหรับแนวทางของเฮานี่ถือว่า พลาดไปเนาะเข้าแค่ชุดเด่นเนาะจะชุดเด่นนี่เข้าแค่เด่น ชุดกันเนาะชุดกันเด่น2เนาะจะเด่น2นี่มาทางล่าง6ตัวแล้วก็มาทางล่างสุด4ตัวเนาะแต่จับคู่พลาดไปเบิดเลยเนาะล่าง6ตัวนี่มา72เบิ่งค่ะ7227ก็จับคู่พลาดไปจะมี26มา72เสียแต้มเดียว สำหรับ2ตัวล่างสุด4ตัวของเฮาก็คือมา20สำหรับ20นี่ก็พลาดไปเนาะโหเสียดายเนาะเด่น เลขเด่นชุดกันเนาะถ้าเอาขึ้นเป็นเลขเด่นชุดเด่นนี่ไซวิ่งไซลูดนี่สิปังอยู่เนาะ สำหรับบนกับมาซะ เบิดเลยเนาะจะสำหรับเลขบนของเฮาโอ้โหแนวทางไปทางเลขเบิ่นบอกแล้วว่าจับทางยากเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮามือวันที่7นี่ถือว่าผ่านไปอีกมือหนึ่งเนาะ สำหรับมือนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฝากด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับแนวทางที่ลงให้มีหลายแนวทางจะหุ้นนิกเกอีหุ้นห้างเสียงหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลงให้2สูตรจะมัดรวมกับแยกน้อยสำหรับแยกน้อยถือว่าปังเนาะ แยกน้อยถือว่าแบบ เบิ่งง่ายสุดๆเลยเนาะสำหรับแนวทางของเราถือว่าปังเด้อจ้าสำหรับแยกน้อยเมื่อวานนี้เนาะ มีแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันเด้อจ้าสำหรับรัฐบาลไทยของเรา ตามต่อจะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮามื้อนี้เลขเด่นให้เด่น2กับ8โอ้สำหรับเด่น2นี่งวดก่อนนี่มาทาง2 7 7 2ล่าง6ตัวเนาะแล้วก็ล่างสุด4ตัว2อื่นยังบ่มาเด้อจ้า2กับ8วิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ สูตรเดิมสูตรหลักเด่นวิ่งรูด2ตัวสำหรับเม็ดเดียวให้เด่นตัวใดวิ่งรูดตัวใดอันนี้ย้อนหลังเบิ่งได้เนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจะลงให้2สูตร จับคู่2 3 2 4 2 5 2 6สำหรับ2772นี่มาล่าง6ตัวเนาะงวดที่แล้ว20มาล่างสุด4ตัวนะมื้อนี้2กับ8ตัวใดสีมา รุ่นจ้า สรุปให้ตามสูตรแล้วเนาะ สำหรับ8จับคู่8 9 8 0 8 1 8 2 8 3 8 3อยู่มุมสุดท้าย สำหรับ เด่นชุดกันจากกัน0หมดก่อนมา2002เลยตัวนี้2ก็ยังอยู่ สำหรับชุดกันของเรายังเด่น0เนาะ เด่นตัวเก่าเลยตัวนี้03 04 05จ้ะอันนี้คือ05เนาะ3ตัวบน3ตัวบนงวดที่แล้วก็พลาดไป208 829 930 269จ้ะ สำหรับโตเน้นจ้า ลาวพัฒนามื้อนี้3ตัวบนขอเน้นไป930กับ269กัน นะ05ละกัน เด่นชุดเด่นเด่น8เน้น80กับ82 2 27 26จ้ะ โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของมื้อนี้จะตามนี้เลยมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าว่ามีตัวมักตัวชอบหรือบ่เนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า